สวัสดีครับ กลับมาพบกับ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่จะหยิบมาคุยกันจะเป็นเรื่องราวของ Feedback หรือการให้ผลสะท้อนกลับทางด้านผลงานกับพนักงาน เรื่องราวของ Feedback เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันมานานทีเดียวนะครับ ก็คือผมจำได้ว่าน่าจะเกิน สิบ ปีแล้วล่ะที่บ้านเรา เอ่อหยิบยกเอาประเด็นเรื่องของคำว่าบริหารผลงานเข้ามาใช้กันมากขึ้นในยุคหนึ่งที่เรามักจะรู้จักแค่เพียงคำว่าการประเมินผลงาน ก็คือพนักงานทำงานครบปีก็จะมีแบบฟอร์มมาให้นายประเมินเพื่อดูว่าผลงานพนักงานคนนั้นออกมาเป็นอย่างไร ในยุคนั้นก็จะมีประเด็นปัญหามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดปริมาณงานคุณภาพงานพฤติกรรมในการทำงาน ซึ่งเวลาติดเรื่องประเมินผลงานก็มักจะไปติดที่ความรู้สึกของพนักงาน พอช่วงหนึ่งที่มีเรื่องของการเอาระบบบริหารผลงานเข้ามา คำว่าบริหารผลงานเนี่ยชื่อมันก็บอกนะครับว่าบริหารผลการทำงานของพนักงานให้ได้ตามเป้า ระบบมันไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ว่าถ้าเอาระบบบริหารผลงานมาใช้แล้วจะทำให้ระบบประเมินผลงานขององค์กรดีไปด้วย มันเป็นคนละเรื่องกัน ดังนั้นองค์กรที่พยายามจะหยิบเอาระบบบริหารผลงานมาใช้เพื่อทดแทนระบบประเมินผลงาน จึงมักจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ บางแห่งนี่ถือว่าไม่ได้ผลเลยก็มีนะฮะ จนสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปอาศัยการประเมินผลงานรูปแบบเดิมๆมาใช้นั่นเอง แต่จริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่จะทำให้ระบบ ตัวประเมินผลงานมันดีขึ้นโดยอาศัยเครื่องมือบางตัวจากระบบบริหารผลงาน อันนี้มันยังพอเป็นไปได้อยู่บ้าง ตัวแรกที่เรามักจะนิยมใช้กันก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในการทำงานให้มันชัดเจน โดยระบบเนี่ยมันบอกเลยว่าเราจะต้องมีตัววัดผล ซึ่งมันก็คือ measurement อย่างหนึ่งว่าตัวผลลัพธ์ที่เราต้องการจากการทำงานของแต่ละตำแหน่งเนี่ย โดยทั่วไปแล้วทุกตำแหน่งแน่นอนให้เราจ่ายเงินค่าจ้างพนักงานไปแล้ว สิ่งที่องค์กรคาดหวังก็คือพนักงานคนนั้นต้องส่งมอบผลลัพธ์บางอย่างคืนให้กับองค์กรด้วยเช่นกัน ซึ่งผลลัพธ์บางอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะปรากฏอยู่ในตัวใบพรรณนาหน้าที่งานหรือตัว job description นั่นแหละครับ ที่จะอธิบายว่าด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบในตำแหน่งเนี้ยพนักงานจะต้องส่งผลลัพธ์อะไรบ้างให้กับองค์กร โดยที่ผลลัพธ์เหล่านี้จะวัดกันอย่างไร เอาแบบชัดๆกันไปทีละตัว พอเรากำหนดแบบนี้ได้ มันก็เหมือนกับว่าเราสามารถจะมองเห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง คนที่จะเอามาใช้ระบบเนี้ยนะฮะ จะเอามาใช้ในการประเมินผลงาน มันก็มีความรู้สึกว่าง่ายขึ้น แต่มันจริงมันไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับ คือเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อใช้ในการบริหารผลงาน มันเป็นเป้าหมายที่ เอาไว้เพื่อไปให้ถึง ไม่ได้เป็นเป้าหมายที่มีไว้เพื่อจะใช้ดุลพินิจ judge พนักงานหรือว่าประเมินวิพากษ์วิจารณ์พนักงานมันไม่ได้เป็นในมุมนั้นคำว่าบริหารผลงานเนี่ยเป้าหมายมีไว้ไปให้ถึงจริงๆคือกำหนดแล้วหัวหน้าลูกน้องจะต้องหาวิธีการหา action plan ในการทำงานที่จะทำให้เป้าหมายนั้นบรรลุให้ได้ภายในระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นคำว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนมันจึงถูกต้องมากๆสำหรับคำว่าระบบบริหารผลงาน จุดหนึ่งที่จะทำให้ตัวระบบบริหารผลงานมันได้ผล แล้วทำให้ส่วนหนึ่งของการประเมินผลงานได้ผลด้วยเช่นกัน มันก็คือเรื่องของการให้ feedback ที่มันซ่อนอยู่ในระบบว่าคนที่จะใช้ระบบบริหารผลงานได้ผลเนี่ยนอกจากเป้าหมายที่กำหนดชัดเจนแล้ว จะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการให้ feedback หรือ communication นะฮะเรื่องเรื่องของการสื่อความเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ของงานในการทำงานของพนักงาน เวลา feedback ก็จะอีกอะมีปัญหาตามมาเสมอว่าพอถึงเวลาองค์กรตั้งระบบบริหารผลงานแล้วกำหนดว่าจะต้องมีการ feedback ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆส่วนใหญ่ก็คือหัวหน้ามักจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ feedback ลูกน้องเองก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันไม่ค่อยชอบฟัง feedback มันก็เลยทำให้ระบบนี้กลายเป็นระบบที่ไม่ได้ผลในบ้านเราจริงๆก็ไม่ใช่แค่บ้านเรานะฮะต่างประเทศเองเขาก็ไม่ค่อยได้ผลเหมือนกันเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบคำวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในเชิงลบจากคนอื่นถ้าเราไม่ได้ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมของคนทั้งคู่เนี่ยฮะก็คือคนให้กับคนรับเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนี้ยิ่งทำปัญหาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในองค์กรมากขึ้นไปอีกหลายๆองค์กรเนี่ยพอเอาระบบ feedback มาใช้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะฮะแรกๆก็ลองทำกันดูแต่พอทำแล้วเริ่มไม่ค่อยได้ผลเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจมีความตะขิดตะขวงใจที่จะให้ feedback ที่จะรับ feedback สุดท้ายมันก็เลยไปให้กันทีเดียวตอนปลายปี หลายองค์กรเป็นงั้นนะครับก็คือมีระบบ feedback เมื่อไหร่ล่ะ feedback ก็คือตอนทำ performance review นั่นแหละตอนสุดท้ายหลังจากที่ประเมินเสร็จเรียบร้อยมันจะต้องเป็นธรรมเนียมที่จะต้องเรียกพนักงานมาแล้วก็หัวหน้าแจ้งผล การแจ้งผลตรงนี้แหละครับที่หนึ่งปีทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้ระบบการให้ feedback มันไม่ได้ผลอะไรเลยท่านผู้ฟังลองคิดดูสิฮะ feedback ที่ดีทำไมเขาถึงต้องทำระบบ feedback ขึ้นมาการบริหารผลงานที่ต้องมี feedback ที่ต้องมีการบอกเล่าผลสะท้อนกลับให้กับพนักงานทราบวัตถุประสงค์มีอยู่อย่างเดียวก็คือเพื่อที่จะได้รับทราบว่าตอนนี้ตัวเองทำงานได้มีแนวโน้มว่าจะบรรลุเป้าแค่ไหน มีแนวโน้มว่ามันหลุดออกไปนอกทางแค่ไหน แล้วถ้ามีแนวโน้มแบบนั้นจริงๆการ feedback แบบทันเวลาเนี่ยมันจะทำให้พนักงานสามารถที่จะปรับวิธีการทำงานปรับพฤติกรรมในการทำงานได้ทันทีเพื่อทำให้ผลผลงานตัวเป้าหมายบรรลุผลได้ตอนปลายปีเช่นกัน นี่คือประโยชน์ของ feedback ดังนั้น feedback ที่ดี หลายๆคนก็มักจะแนะนำนะครับ feedback ที่ดีคือต้องให้ทันทีที่เกิดประเด็นในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นบวกหรือประเด็นลบนะครับ การให้ feedback คือต้องให้ในทันที เช่นนะฮะ เช่น สมมติว่าเราตั้งเป้าเรื่องของ การทำงานให้กับพนักงาน ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะหรือแม้กระทั่งภายในสัปดาห์นี่แหละ เราบังเอิญไปเห็นว่าลูกน้องเราเนี่ยทำงานมีข้อผิดพลาดอยู่พอสมควร ซึ่งตัวลูกน้องเองอาจจะไม่ทราบเลยว่านี่คือข้อผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วมันจะมีผลต่อการบรรลุเป้าหมายของเขา ถ้านายไม่ feedback ทันที แล้วปล่อยให้ลูกน้องทำงานแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะ ลูกน้องจะเรียนรู้ว่าอ๋อที่เขาทำเนี่ยมันถูก ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมีแนวโน้มนะครับที่จะทำให้เขาไม่บรรลุเป้าหมาย สุดท้ายพอเข้าเข้าปลายใกล้ๆปลายปีเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มมีประเด็นละ ถ้าถึงจุดนั้นแล้วเราค่อยมาให้ feedback เขาตอนนั้น นั่นคือการ feedback ที่ไม่ไม่ไม่ทันการละ นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่เรามักจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่เห็นมีประเด็น เราคงต้องเรียกพนักงานมาคุย แต่เรื่องของ feedback มันไม่ใช่เรียกมาด่าหรือเรียกมาตำหนินะฮะ เรียกมาเพื่อที่จะแจ้งว่าขณะนี้เป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่ออกมา มันดีมันไม่ดีอย่างไร มุมมองของเราที่มีต่อสิ่งที่พนักงานทำมันเป็นอย่างไร ดังนั้น feedback ที่ดีมันต้องบอกทันที อย่างเช่นถ้าเราเจอพนักงานที่มีพฤติกรรม เช่นเนี่ยเวลาเวลาผม เตรียมการสอนหรือว่า มอบหมายให้ ตัวที่ปรึกษาในบริษัทเนี่ยไปสอนหรือพัฒนาเขาเนี่ยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องไปนั่งฟังว่าเขาสอนอย่างไร วิธีการพูดเป็นอย่างไร น้ำเสียงการนำเสนอสไลด์ต่างๆที่ทำออกมาเป็นอย่างไร ระหว่างที่สอนถ้าสมมุติเจอประเด็นเราก็จะจด พอจดเสร็จคำถามคือถ้าท่านผู้ฟังเป็นผม ท่านจะให้ feedback เด็กคนนี้เมื่อไหร่ หลังที่จบการสอนแล้วเดินออกจากห้องแล้วประชุมกันก่อนกลับบ้าน หรือรอครบปีแล้วค่อยให้ ถ้าเราต้องการให้เด็กคนนี้สอนได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นภายในอีกสามเดือนต้องสอนเป็น โดยที่จุดอ่อนต่างๆต้องถูกพัฒนาให้มากที่สุดเนี่ย ผมว่าการเก็บไว้ให้ feedback ตอนปลายปียังไงมันก็ไม่ทันถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเห็นประเด็นทุกครั้งที่ลูกทีมผมบรรยายหรือว่าสอนเสร็จเนี่ยนะฮะ ถ้าผมนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย ผมก็มักจะให้ feedback ทันทีหลังจากที่เขาสอนเสร็จ โดยอาจจะเป็นลักษณะการปิดฝึกอบรมไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มานั่งคุยกันสักทีหนึ่งว่ามีประเด็นอะไรดีประเด็นอะไรไม่ดี เพื่อที่จะให้เขาเอาประเด็นที่ยังต้องพัฒนาไปปรับปรุงตัวเอง ครั้งหน้าก็จะมาดูกันอีกครั้งว่ามีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน นี่คือข้อดีของการให้ feedback ในทันที ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ถ้าพนักงานทำผลลัพธ์ได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งที่แล้ว เราก็ควรจะต้องให้ feedback ในทันทีเหมือนกัน แต่เป็น feedback ในเชิงบวก นั่นก็คือคำชม ซึ่งเวลาเราชมเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชมแบบซีเรียสอย่างเป็นทางการ คุณทำได้ดีนะครับ อะไรแบบนั้นคงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ เราคงใช้สไตล์การพูดของเราในการชื่นชมพนักงานเพื่อทำให้เขารู้ว่าเรากำลังเห็นนะ เรากำลังยอมรับผลงานของเขาอยู่นะ นะบางคนก็พูดด้วยภาษาง่ายๆ โอ้โห สุดยอดเลยครั้งนี้ ทำได้ไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้ เราเขารู้นะฮะ พนักงานเขาก็จะรับรู้ได้ว่านายตอนนี้กำลังชื่นชม กำลังยอมรับผลงานเขาอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็น feedback นะฮะ ประเด็นสำคัญของ feedback ที่เราจะต้องให้อย่างทันท่วงที ไม่ควรเก็บไว้ การเก็บไว้โดยที่ไม่บอกพนักงานทันที มันจะทำให้พนักงานคิดไปเองว่า สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเขาก็จะยึดเอาพฤติกรรมนั้นทำงานต่อไป ซึ่งทั้งๆที่ตัวนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการจะให้เขาปรับ จะให้เขาเปลี่ยน นี่คือข้อดีนะครับของการให้ feedback ดังนั้น ถ้าท่านทราบแบบนี้แล้ว ท่านเป็นผู้จัดการมีลูกทีม แล้วต้องการที่จะให้ลูกทีมบรรลุเป้าผลงานให้ได้ ท่านเองจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารกับเขาบ่อยๆ จำเป็นที่จะต้องมีการ feedback ถึงผลลัพธ์ในการทำงานของพนักงานอยู่บ่อยๆ ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ นี่คือความจำเป็นของ feedback ในทันทีนะครับ ไม่ควรรอให้ครบปีปีละครั้งแบบนั้นคงไม่ใช่ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณ